เอาละกระโดดลงมาหัวซักเดียวๆลงมาแล้วนะโอ้โหมีคนไล่เอ้ยนี่มันคนละมดแดงไส้แล้วให้แดงจึงคืนแล้วมันจะเอาอยู่บ่ล่ะเดี๋ยวซอกห้าปืนบนซอกบนลงห้าปืนก่อนโอเควันนี้ก็มาอยู่กับซ่องเอแซกหรือว่าสายาเข้าเปลือกเกมมิ่งใครเข้ามาเบิ่งกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อขอฟาร์มก่อนเนาะจังหวะนี้แล่นไปทางหน้าเออมีโอ้ได้ ยู เอ็ม พี มาเอ้ามีคนมาลงทางหน้านี่บ่เนี่ยเอ้าเฮ้ยสบายดีหมอมาลงยังนี่ละฮัลโหลมาคนเดียวมาคนเดียวมาคนเดียวระวังแตกเลยระวังแตกเออจูเก่งจูเก่งเดี๋ยวแลบซ้ายแลบขวาแลบซ้ายแลบขวาแลบซ้ายแลบขวาไปใส่ละเอาละแตกหนึ่งไปดิดีเจเปิดเพลง CGG ดูอ่าโอเคมันจะได้มายิงเขาเดี๋ยวสองสองขอสองหัวมันจากบาทก่อนสองยิงเข้าไปบ่โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเจ็บโอ้มันยิงหัวเดี๋ยวปั๊มยาก่อนแหมมันยิงหัวยิงครบนะวะสมอแตกไปเนาะอยู่หันอีกโดนนี้แตกไปฮะเดี๋ยวนะหาจังหวะยิงบ่ทันต้องเปลี่ยนมุมยิงไหมละยิงมุมนี้บ่ได้บ่ได้เปรียบเลยเราต้องแล่นขึ้นไปถึงบ้านก่อนโอเคเราจะมาห้ามุมยิงไหมกันเนาะห้ามุมที่ได้เปรียบที่สุดก่อนโอ้ยฮอนมาโอ้ยฮอนมาโอ้ยอืมทันใจไปเดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะให้ได้สโคปซีมันก่อนเถอะมันไปใส่แล้ววะเอ้ยบ่เห็นละแม่มันมันรีมันต้องใส่มันกระยานเฮาแล้ววะ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งทางนี้เด้อมีคนแล่นมาแถวนี้เว้ยเอ้ยบ่เห็นละระวังได้แล่นขึ้นมาลูกซองโป้งเสนาภาคให้ปังงางตายห่ากันพอดีเลยเราต้องเบิ่งดีๆกันเนาะโอ้เดี๋ยวๆมันยังอยู่หันดูมันยังอยู่หันเอ้าวันนี้แล่นลงมาอย่างนี้เอ้าแล่นลงมาอย่างละแล่นลงมาอย่างระวังหัวแตกได้พันใจเปิดสโคปมาสุ่มเข้าหัวถึงบอกหัวแตกเออเข้าหัวไปเม็ดต้องเม็ดก็พอใจแล้วนะโอเคตอนนี้ก็ยิงซุ่มๆยิงโตกดๆลงไปเนาะอ่าอยู่เฮิงกันบ่โอ้เดี๋ยวเราจะไปแจมเลยเนาะตอนนี้มันกำลังบวกกันอยู่แล่นเข้าไปแจมเลยแต่มันมันยังบอลหัวเฮาแล่นมาเนาะเฮาก็อ้อมๆมาย่อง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 เข้าไปอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งดูมีที่อัพเกาะอยู่บ่เราจะได้อัพเป็นเกาะข้าวเอ้าบ่มีซ้ำหาเอ้ยให้ได้มาอัพปะวะเรื่องมันตังบ่มีใช่ไหมฮะมันอยู่เฮิงนี้ต้องค่อยๆใจเย็นเนาะโอ้บวกกันอยู่เฮิงนั้นจังหวะนี้เฮาแล่นไปแจมเลย โอ้จังหวะนี้เขาแล่นขึ้นมาแล้วเนาะ แล่นไปใส่หมอแล่นไปใส่แล่นไปใส่แล้วโอ้เข้าหัวไปหนึ่งเม็ดเปลี่ยนสกาเข้ามายิงโอ้ยบ่ทันตั้งไอ้บ่ก่อน โอ้ยว่านี่เขาฟาดแล้วเขาฟาดแล้วยิงเข้าไปตูดโอ้ย เออหลบก่อน จูกเก่งบ่วะจูกเก่งบ่หมอ จูกเก่งบ่ละจูโอ้เขากระหะรัวๆจูกเก่งบ่จูกเก่งไปใส่ละโอ้บ่มีหยัง นะเราก็ไปต่อเลยเนาะจังหวะนี้เราแล่นไปต่อเลย คือว่ามิดเงียบเหงาแท้เนาะบัดนี้เนาะอยู่พี่อยู่อันห้องนาฬิกา คนน่าจะเบิดแล้วมั้ง เดี๋ยวเราฟาร์มแล้วจัดเครื่องจัดของแล้วแล้วก็เกิดที่อันไปต่อเลยเนาะ ไปแล่นไปบัดนี้เดี๋ยวไปอัพเกาะเดี๋ยวเบิ่งนี้เอ้า บ่มีหยังหาฟาร์มคือหนึ่งแล้วไป เดี๋ยวตอนนี้เราสิไปซอกบอลอัพเกาะอยู่อัน อยู่ขวาอยู่สะพานนี่อยู่น้ำน่าจะมีที่อัพเกาะอยู่มั้ง ก็แล่นไป แล่นไปเบิ่งด้วยที่มีอัพเกาะเรืออยู่บ่ เออจึ๊บจึ๊บอ่า เดี๋ยว เช็คเบิ่งระเบิด เดี๋ยวสิตั้งระเบิดไว้นี่ก่อนเนาะบางทีมีคนมาบุ้มใส่นะง่ายปังงาง บ่มีไอวอลว่ะ ไอวอลก็จักไปใส่บ่มีเลยยามบ่มีก็บ่มียามไล่ก็ไล่เกิน เอาละมามาเบิ่งดูแถวนี้สิมีเกาะบ่มีเกาะหอยให้เอาอัพเป็นเกาะข้าวหรือบ่เนาะโอ้บ่มีซ้ำเนาะ มาเบิ่งตัวนี้เด้อเออตัวนี้ก็บ่มี โอ้ยเฮียเฮียอัพเกาะก็บ่มีไปเฮ้ยสร้างมันเถอะตอนนี้เราก็สิไปห้าคนต่อเลยเนาะ แล้วนี่ก็มิดจีรีบ่มีหาว่าหยังนี่เว้ย อ่าตอนนี้เราก็มาฮอดเมืองนี่แล้วเนาะเมืองนี้หมู่ซื่อ แล้วแล่นลงไปเริ่มกันแล้วนี่บ่มีคนโอ้เอ้าเอ้าคนว่ะเฮ้ยมีคนมีคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังตัวระวังตัว มันมันมันน่าจะอยู่ตีนผู้คนแล้วมั้ง อ้าว ขึ้นไปเบิ่งเฮือนก่อนดู เอ๊ะไปใช่แล้ววะออกมามึงดูมาตุ้ยเฮาแล้วมารีบ่วะนี่เห็นแบบนี้บ่ได้ได้หมอ ติดคำว่าหมอไปแล้วนะ เดี๋ยวนะแล่นลงไปลุมด้วยเฮ้ยรู้สึกว่ามีเสียงตีนมามอๆนี่แล้ววะเฮ้ยสงสัยมันดันมาอู้มาแล้ว มึงสิขับรถไปใส่หมอเฮ้ยสบายดีเอ้ยมึงสิขับรถไปใส่น้องแล่นไปใส่เราแล่นไปพุ่นแล่นไปพุ่นแล่นไปใส่ เออดีเจเปิดเพลง CGG มาเออ เอ้ดีเจเขาเนี่ยก็เลยต้องให้บอกให้ว่าตลอดเลย พอครับปุ๊บตายปั๊บนี่เปิดเพลงแล้วแม่เว้ยต้องให้ต้องให้ได้บอกเว้ย ดีเจเขาเนี่ยก็เลยเนาะบ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง เอ้ เดี๋ยวฟาร์มก่อนเบิ่งยังโอ้มีคนยิงกันอยู่เฮิงกันปะ จังหวะนี้เขาจึงแล่นขึ้นไปแจมเลย ขอแจมจากบ้านที่ดู ดูไซล่ะ โอ้เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้ยืนอยู่เฮิงกันวะโอ้โอ้ยืนอยู่เฮิงนั้นระวังแตกเด้ยืนอยู่นั้นระวังแตกเด้บ่มีที่กำบังระวังได้ระวังระวังเอ้าเดี๋ยวระวังแตกได้เออ <laughs> เอามิดเงียบไปเอาดิเก็บกระเทียงตีละเว้ยเออยังไงเดี๋ยวเบาเดี๋ยวบอกตลอดเถอะเว้ยดีเจเขาเนี่ยก็ได้เดี๋ยวไปเบิ่งด้วยเอาแลนขึ้นมาฟาร์มโอ้เลดโซนเดียวลบเลดโซนก่อนบ่มใส่หัวตายเลดโซนห้าบุคุมเลยอ๋อวงมาเออมาวงเขียวเดี๋ยวลบวงก่อนขอลบวงอยู่นี่ก่อนมาเอ๊ะนั่นเบิดแต่วงเขียวเนี่ยเบื่อขนาดเวลาวงเขียวออกมาเนี่ยมันมันมาทำลายเกาะมาลดเกาะเฮาเอ้ยคนคนคนเฮ้ยโอ้กำลังลบมอกเขียวอยู่เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลบก่อนตั้งรักแป๊บตั้งรักแป๊บเอ้ยอย่าฟาวอย่าฟาวนี่เด้อฮัลโหลอย่าฟาวเด้ออย่าฟาวเด้อฮัลโหล motherfucker เออแตกไปดิเออมันต้องให้ได้จังทีได้ดีเจตายปุ๊บเวลาเขายิงตายปุ๊บเนี่ยเปิดเพลงปั๊บเลยนะเออต้องแบบนี้อ๋อดีเจเขามันจึงค่อยได้เรื่องเด้อไปฟาร์มต่อเลยเนาะจังหวะนี้ตอนนี้เขาก็ได้สร้างขั้นมาแปดคิวเนาะแต่ว่าคน <laughs> คนน้อยเนาะคนได้ห้าคนนึงไปไปต่อเลยเนาะเอาก็จับกระหะแลนขึ้นภูดิวดิวเรียงไปโอ้ระวังแลนสุ่มสี่สุ่มห้าระวังหัวแตกเด้เราต้องเบิ่งคนเลยเนาะบางทีแลนสุ่มสี่สุ่มห้าไปอาจจะมีคนดักเลยโอ้ยคนนี้คือว่ามีเทนอไปอยู่ห้องใดเบิดเนาะคนนี้เนาะเบิ่งวงวงบีไปทางนั้นเด้อตอนนี้เราก็แลนขึ้นวงก่อนโอเคตอนนี้โอ้มี airdrop นั่นเดี๋ยวลบก่อนเด้อบางทีจะมีคนเด้อเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาน่าจะบ่มีคนแล้วมั้งเอ้ยบ่มีคนแล้วแลนเดี๋ยวไปเบิ่ง airdrop ด้วยว่ามีหยังแดเราสิได้มาเครื่องมาเป็นเครื่องกำลังสู้ไก่ให้เรา <laughs> แล้วเราที่จะได้เพื่อจะให้ให้เราได้ทีหนึ่งเออโอ้ยคนไปใส่เบิดแล้วเนาะมีตีรีเราเริ่มระแวงแล้วได้นะคนไปใส่เบิดนะเวลามิดคือภาษานี่มันระแวงระแวงนะบ่ฮู้ว่ามันไปอยู่ทางใดเบิดอ่ะเอ้มีตีรีเฮาแล่นขึ้นวงก่อนเนาะแล่นขึ้นมาทางเทิงนี้น่าจะเป็นจุดที่ได้เปรียบที่สุดหลังอยู่ทางเทิงนี้นี่ย่องย่องย่องมันต้องอยู่ลุมแน่นอนโอ้นานนะอยู่ลุมโอ้มีลูกซองอีกมีลูกซองเป่งปังเป่งปังกันเลยว่ะเฮ้ยเดี๋ยวหาก่อนวะเฮ้ยหาคนโหดได้เฮ้ยเฮ้ยน้องพาจับสกาออกมาเนาะจังหวะนี้ยืนนิ่งๆแบบนั้นระวังหัวแตกได้เหมาะยืนเบิ่งหางนั่งได้บ่เบิ่งหางนั่งก็แตกแบบนี้แหละโอ้เดี๋ยวรอแบบโอ้วงกับไปอยู่ห่างบ้านอ่ะสิบห้าแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวหาแลนเข้าไปก่อน ເອົ້າ ໄປໃສລະ ດຽວຊອງເບິ່ງ ເອົ້າ ບໍ່ເຫັນແລ້ວເວີຍ ໂອ້ ມາຢູ່ ເອົ້າ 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 ມັນຢືນຍັງຢູ່ຫັ້ນ ເຮີ້ຍ ດຽວ ມັນຢືນນິ່ງໆว่ะ เอ้า ສົງໄສແມ່ໂທນຳບໍ່ ສົງໄສແມ່ບອກໄປຊັກເຄື່ອງมั้งเนี่ย เอ้า ຢືນນິ່ງ ແໝ ເມຍໂທນຳมั้ง ເອົາລະເບີດໄປກິນ ເອົາ ເອົາລະເບີດໄປກິນ ບໍ່ຢາກທຳລາຍມັນ ອ້າຍ <laughs> ບໍ່ເນັ່ງບໍ່ຕິ່ງເລີຍ ເກມຈົນທີ່ຈົບຢູ່ແລ້ວ ມາອອກຫຍັງຕອນນີ້ວະ ຊະນະແບບງົງໆว่ะ <laughs> ຊະນະແບບຊິວໆ ໄດ້ທີ່ໜຶ່ງມາແບບຊິວໆ ໄດ້ທີ່ໜຶ່ງມາແບບງົງໆເລີຍວະ <laughs> ໂອເຄເນາະ ໃຫ້ເບິ່ງມາຮອດຕອນນີ້ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ເຮົາໄດ້ເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປເດີ້ ໃນອະນາຄົດຖ້າວ່າຊ່ອງເຮົາມີຜູ້ຕິດຕາມແລ້ວ ເຮົາກໍຊິມາຈັດຈັດກິດຈະກຳແຈກເພັດເກມ FreeFire ຫຼືວ່າ Mobile Legends ເນາະ ໂອເຄ ຄັນຖ້າວ່າມັກຄລິບນີ້ກໍຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມໃຫ້ດ້ວຍເດີ້ ສ່ວນຕອນນີ້ກໍຂໍຕົວໄປກ່ອນ ເອົາໄວ້ເຈີກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ ໄປລະ ບາຍບາຍ.
Call blimey mighty, O'Reilly, I'm here in Blighty. I be driving the rain when it's burning inside of me further. Got my eyes set on heights you ain't even heard of. I'm trying to murder the mic when you search for a worthy rider. I'm first to the fight. Too bad you babies and babies.